เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยาที่มีผลงานในสาขาต่างๆเป็นที่ประจักษ์ เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนในวงกว้าง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามลำดับดังนี้ นางพรสรรวัฒนางกูล สาขามนุษยศาสตร์ นางทิศนาแขมณี สาขาศึกษาศาสตร์ นายปริญญาจินดาประเสริฐ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ นางเพ็ญจิตศรีนพคุณ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ นายจรัญมหาธุมรัตน์ สาขาแพทยศาสตร์ นายมานิตศรีสุรพานนท์ สาขาแพทยศาสตร์ นางสาวรังสินีโสธรวิทย์ สาขาเกษตรศาสตร์ นางพรทิพาเล็กเจริญสุข สาขาแพทยศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คุณหญิงณัฐิการ วัฒนเวคินอังอุบลกุล ประธานสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ในนามประธานคณะกรรมการจัดงานกาล่าดินเนอร์เฉลิมพระเกียรติ เบญกตัญญุตา ในโครงการสสทวท รวมใจเทิดเอกลักษณ์แห่งปัญจมังกร จารึกความกตัญญูต่อแผ่นดิน และประธานคณะกรรมการดำเนินงานจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงาน การจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อพระราชทานเป็นทุนประเดิมในการจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ